สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะพามา เปลี่ยนยางแท่นเครื่องของ มิตซูไซโคลนนะครับ L สองร้อย อันนี้เปลี่ยนเนื่องจากอะไรนะครับสาเหตุคือ น็อตขาดหายไปหนึ่งน็อตหล่นหายไปหนึ่งตัว แล้วเหลือน็อตอีกตัวหนึ่งนะครับก็เลยทำให้รับน้ำหนักไม่ไหวใช้ไปสักพัก อันนี้คือรถ ตัวเองนะครับไม่รู้นะครับไม่ได้เช็คเลย ใช้งานมานานนะครับประมาณสัก ยี่สิบปีได้ ตัวนี้ ทุกอย่างนะครับคือ เครื่องเนี่ยทิ้งตัวลงต้มเลยนะครับตอนเช้าจะออกจากบ้านดีนะครับไม่ไปเสียข้างนอก อันนี้เราก็ได้ขึ้นลอกนะครับใช้นั่งร้านนะครับไม่ได้ทำพอดีขาลอกยัง ทำไม่เสร็จ ก็ขึ้นเอานั่งร้านตั้งใช้ลอกดึงนะครับดึงตรงนี้ดึงหูเกี่ยวหูเครื่อง เสร็จแล้วจะมีน็อตอยู่ช่วงนี้นะครับ ดึงออกขันออกหมดแล้วจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ขาดคา นี่นะครับตัวนี้ เห็นไหมครับที่คาอยู่อันนี้จริงๆแล้วมันหัวมันจมเลยนะครับจะใช้สว่าน จะใช้สว่านเจาะก็เจาะไม่ได้นะครับคือตั้ง ตั้งเครื่องสว่านไม่ได้ อ่าจะทำอะไรก็ไม่ได้เลยนะครับก็มีอยู่วิธีเดียว ก็ต้อง อ่าเชื่อมนะครับแต่มัน มันเต็มเลยนะครับมันคือหน้าสัมผัสอ่ะมันเสมอกันไปเลย ถ้าเราไม่ อ่าไม่เป๊ะจริงๆนี่ มันก็จะติดเสื้อเครื่องไปด้วยนะครับ อ่าอันนี้ผมจะใช้เป็นเทคนิคคือ อ่าใช้เป็นสว่านลมนะครับมันสามารถแหย่เข้าไปได้นิดนึงนะครับแต่สว่านไฟฟ้าเข้าไม่ได้เลย เจาะพอเป็นรอยเข้าไป ดอกเล็กๆนะครับพอปลายลวดเชื่อมนะครับพูดถึงลวดเชื่อมเราทุบเอาด้านที่ว่าเป็นลวดนะครับ พอเป็นรูสักนิดนึงแล้วก็แหย่ตั้งแกนไว้นะครับเป็นแกนกลางตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ไล่นะครับแต้มทีละนิดตืดตืดนะครับ พอมันติดนะครับติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับก็เล็งจังหวะอย่าให้โดนด้านข้างนี่ อันนี้ก็ออกมาแล้วนะครับครึ่งหนึ่งผมได้หมุนใช้คีมล็อกหมุนเดี๋ยวจะเอาคีมล็อกหมุนต่ออีก ส่วนตัวล่างไม่มีปัญหานะครับจะเป็นอยู่ตัวนี้ ก็เอานำมาแชร์ให้ดูนะครับวิธีบ่งน็อตออก วิธีบ่งน็อตเปลี่ยนยางแท่นเครื่องนะครับ ใช้หลักการตัวนี้ถ้าเกิดไม่ออกจริงๆเต็มที่จริงๆก็คือต้องถอดเกียร์นะครับยกเครื่องขึ้นมาห้อยแล้วเจาะ ก็เป็นงานขึ้นไปอีกนะครับอันนี้ยังพื้นฐานยังพอทำได้ ก็คือ ไม่หนักเท่าไหร่แต่ก็กินเวลาไปครึ่งวันนะครับวิ่งไปซื้ออะไรมาแล้ว อันนี้ก็เหลือประกอบนะครับถอดน็อตออกมาก่อนนะครับ เลยนำมาให้ดู ของเก่านะครับยางตัวเก่าขาดนะครับขาดเพราะว่าน็อตรับน้ำหนักไม่ไหวตัวนี้น็อตตัวล่างหล่นหาย ตัวนี้เหลือหนึ่งตัวรับไม่ไหวนะครับพยายามหมั่นเช็ค แท่นยางแท่นเครื่องด้วยนะครับทุกๆท่านที่ใช้งานมาเป็นสิบปี เพราะว่าเราใช้กันไปเนี่ย มันสั่นได้นะครับดึกๆอย่างเงี้ย มีโอกาส ก็นำมาแชร์กันนะครับสำหรับวิธีทำ บ่งน็อตออก ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับนี่ นี่เป็นน็อตตัวนี้นะครับนี่ เชื่อมติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ครับเดี๋ยวจะหมุนให้ดูนี่นะครับ อ่า กินเวลานะครับนี่ตัวปัญหาเลย ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เราเชื่อมตรงหัวดีนะครับที่มันติดสามารถออกมาได้แล้วนะครับ